สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับเพื่อนแก๊งเซาซีนะครับผม แนะนำหน่อยครับผม
สวัสดีครับเออนี่เป็นห้องห้องพูลวิลล่าห้องใหญ่สุดนะครับ
ว้าว
อ่า
ตรงนี้เป็นอะไรครับผม
นี่จะมี อ่าง ไว้สำหรับอาบน้ำ
อ๋อ ไว้สำหรับอาบน้ำนะครับ
ครับผมเป็นห้องเดียวเลยที่ที่จะมีอ่างนะฮะ
อาบน้ำอย่างเดียว
อาบน้ำอย่างเดียว
อ๋อครับผมพาทัวร์หน่อยพาทัวร์หน่อยครับ
อย่างอื่น อย่างอื่นค่อยว่าครับผมจะมาดูมาดูห้องที่สองนะฮะ
ครับผม
นี่เป็นห้องที่สองของเรานะครับก็ จะขนาดเท่ากับห้องเมื่อกี้เลยแต่ว่าจะไม่มีแค่แค่อ่าง
อ่า อ๋อ
จะไม่มีแค่อ่างครับแต่ขนาดเท่ากัน
ทั้งหมดมีกี่ห้องครับคุณอาม
ทั้งหมดจะมีทั้งหมดด้วยกันสามโซนนะครับ
สามโซน
อาจจะมีโซนนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูอีกโซนนึงครับผม
พาทัวร์หน่อยครับ พาทัวร์ พาทัวร์
ได้เลยฮะ
โอเคครับผม อันนี้ อันนี้อันตรงนี้เป็นห้องอะไรครับผม
อันนี้จะเป็นห้องโถงไว้สำหรับนั่งปาร์ตี้นั่งดื่มนั่งอะไรกันครับผม
โอ้โห
จะมี
สุดยอดเลยครับผม
จะมีฝั่งนี้เป็นคาราโอเกะนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพูลโต๊ะพูลแล้วก็มีบาร์ให้สำหรับ
อ๋อ โอ้โห
ทำ
<laughs>
ครับผม
โอเคครับไปไป
อ่าเรามามาดูอีกโซนนะครับ
ไปโซนต่อไปครับผม
โซนนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับนั่ง อีกอีกที่หนึ่งนะครับที่จะอยู่ด้วยกันจะอยู่ต่างต่างกัน
อ๋อ โซนนี้สูบบุหรี่ได้ไหมครับผม
ได้ครับผม
สูบบุหรี่ได้นะครับผม
อันนี้จะเป็นโซนแบบนอนรวม
เปิดไฟหน่อยครับ เปิดไฟ
จะเป็นโซนแบบนอนนอนรวมนะ ตรงไหนวะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
อ๋อ โอเค โอเค
ผมหาผมหาที่เปิดไฟไม่เจอเหมือนกัน
ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ่านี่ก็จะเป็นห้องแบบนอนรวมกันนะครับ
อ่า อันนี้มี
สำหรับ สำหรับคนที่มาแบบโสดๆเราจะนอนกันที่ห้องนี้นะฮะที่เป็นห้องน้ำครับ
อ๋อ โอ้โห ห้องน้ำมันดีมากเลยครับผม ตรงนี้เป็นห้องอะไรครับตรงนี้
ห้องอาบน้ำครับผม
โอ้โห ห้องน้ำนะ หรูหราอลังการจริงๆครับผม
ห้องอาบน้ำครับผม
ครับผม ครับผม
แล้วก็
<laughs>
อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องด้านล่างนะครับเป็นกรงด้านหน้าที่จะเป็น
ครับ
ห้องแบบส่วนตัว
ส่วนตัว
ชั้นล่างชั้นล่าง
อ๋อ
ต่อไปข้างหน้า
แล้วอันนี้วันนี้เราปาร์ตี้เฉพาะผู้ชาย
ใช่ครับวันนี้จะเป็นเราจะมาเฉพาะชายโสด
อ๋อ โอเคครับผม พา พา พาลงไปดู
เราพาเจ้าบ่าวของเรามาปาร์ตี้สละโสดนะฮะ
รอบๆหน่อยบริเวณ อ๋อ โอเค ได้ครับผม
คือเลยจะไม่มีผู้หญิงเพราะว่าเมียเมียจะอยู่บ้านกันหมด
อ๋อ โอเค
ใช่ฮะ
ได้ครับ ตรงนี้ห้องอะไรครับตรงนี้
อ๋ออันนี้มีห้องนึงครับมีห้องหนึ่ง
ทั้งหมดมีกี่ห้องครับคุณอาม
จะมี ด้านบนสอง
โอ้โห มีห้องน้ำด้วยหรูหราจริงๆนะครับผม
สาม สี่
ครับผม
จะมีทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันครับ
ข้างบนข้างบน ข้างบนครับผม
ข้างบนนี้จะมีไอ้ห้องนี้จะพิเศษหน่อยก็จะมีสองชั้นนะครับ
โอ้ ไม่มีสองชั้นเลย
เปิดไฟไงวะ
พาขึ้นไปหน่อยครับพาขึ้น
ผมหาผมหาที่เปิดไฟไม่เจอนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นไฟข้างนอก
ช่างแม่งมันครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปดูข้างบนครับผม
อันนี้ก็สำหรับ
อ๋อนี่ไงที่เปิดไฟหรือเปล่า นี่นี่
โสดๆเหมือนกันครับ อ่า
โอ้ โอ้โห
สำหรับเด็กๆเผื่อแบบครอบครัวที่แบบเอาเด็กเอาเด็กเล็กมาด้วยก็จะนอนกันตรงนี้ได้
โอเคครับผมไปที่ต่อไปครับผม
ได้ครับ
ที่นี่มีมีมีสระไหมครับผม
สระจะอยู่ด้านหน้าของของตัวตัวอาคารครับผม
แล้วคุณพาบิกินี่มาไหมครับ
วันนี้ไม่ได้พามาครับ เพราะว่าไม่มีสาวๆมาก็เลยไม่เลย
อ๋อมากันแต่หนุ่มๆนะครับวันนี้
มากันเลยหนุ่มๆครับ
อ๋อโอเคครับผม
อ่าอันนี้จะเป็นโซนสระน้ำครับ
อ๋อหรูหราอลังการครับผม
คือเหมาะสำหรับมาปาร์ตี้มาก
ครับผม โอ้โห
ๆ แล้วก็
เยี่ยมครับผม บรรยากาศดีมาก ตรงนู้นเป็นตรงนู้นเป็นสระใหญ่เหรอครับ
อีกห้อง อันนั้นเป็นคลอง
อ๋อ เป็นคลองนะครับผมไม่ใช่สระนะ
นี่เป็นโซนนั่งกิน
อ่าฮะ
สามารถปิ้งย่างหรือ มานั่งชิวๆดูลุงดูบุหรี่ได้ครับตรงนี้นี่นี่จะเป็นอีกห้องหนึ่ง
โอเค อ๋อ นี่ห้องอะไรครับ
ห้องเชือดครับนี่ห้องเชือด ไว้สำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว
ครับผม อ๋อ
สำหรับเงียบๆอยู่แบบสันโดษคนเดียวเดียวๆ
โอ้โห ครับ บ้านหลังนี้เท่าไหร่ครับ
หลังนี้นี่ รวมตกแต่งแล้วประมาณสิบล้านครับ
สิบล้านเลยเหรอครับผม
อันนี้รวมรวมค่าที่ด้วยนะครับ
ค่าที่นะครับผม
ถ้าค่าเฉพาะค่าตกแต่งตัวอาคารประมาณสี่ล้านครับ
โอ้โหหรูหราอลังการจริงครับผม
นี่เป็นโซนห้องน้ำครับผม
ครับผม
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปเจอกับเจ้าบ่าวกันหน่อยฮะ
เจ้าบ่าวนะครับผม
นี่เจ้าบ่าวของเราครับผมนี่เจ้าบ่าวของเรานี่เจ้าบ่าวของเรา
ไงบ้างครับวันนี้มาสละโสดครับผม มากับเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังโสดเลยครับผม
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ครับ ใช่ครับผม
จนถึงเมื่อไหร่ครับผม
น่าจะพรุ่งนี้เช้า
โอ้โหครับผม
เออไม่ใช่
ดูแหวนนี่ดูแหวน
ไม่แหวนนี้เมื่อกี้ไปกดไอ้ไอ้ลูกข่างสิบบาทมาเขาให้ใช่มันได้
ไข่ลูกไข่ม่วง
อ๋อ
พอดีครับ
อ๋อ ได้ลูกกดลูกคางมา
กดแล้วก็มัน ไอ้นั้นหล่นลงมาก็ได้พอดี
อ๋อ โอเคครับผม
ไม่เมื่อกี้พูดเล่นนะครับ
โอเคครับ จบครับผม โอเค จบครับผม
ตาย